สวัสดีครับผม ว่างจากงานแล้วนะครับ ว่างจากงานแล้วเราก็เข้าสวนกันนะครับ ลองดูต้นผักชีสวยๆกำลังสวยเลยครับ โตขึ้นโตขึ้นก็จะเต็มกระถางแล้วนะครับ ถางใหญ่เหมือนกันนะครับ ดูใบเขาใกล้ๆกับหอมหอมนะครับ เชื่อไหมว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักที ไม่มีการใส่ปุ๋ยไม่มีการฉีดยาใดๆนะครับ แล้วก็ไม่มีแมลงมากัดด้วยนะครับ เนี่ยนั่งใกล้ๆเนี่ยหอมเลยนะครับ ใกล้ๆหอมมาก ดูลำต้นของเขาครับ นี่สมบูรณ์เหมือนกันนะครับผม ลำต้นเขาสมบูรณ์เหมือนกัน ข้างหน้าก็จะเป็นต้นมะนาว ส่วนนู่น ต้นหอมนะครับเคยให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ สวนครัวครับนิดๆหน่อยๆกระเทียมก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ กระเทียมของเราเนี่ยเริ่มเห็นแล้วครับผม บรรยากาศยามเย็นๆครับ วันนี้ก็ ปลอดโปร่งครับ เห็นแสงแดดครับผม เห็นแสงแดดนะครับ วันนี้คงจะไม่ตก ไม่แน่นะครับ อาจจะมาตอนกลางคืนนะครับ อาจจะมาตอนกลางคืนว่าเมื่อคืนก็ตกตอนดึกๆนะครับ เมื่อคืนก็ช่วงดึกๆตกออกมานะครับ อากาศเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ อากาศเย็นเจี๊ยบเลย นี่ สุกแล้วนะครับมะพร้าว มะพร้าวสุก มะพร้าวก็เริ่มสุก <laughs> โอ้ยมะพร้าวก็เริ่มสุกครับ นี่ ดูผักชีของเราต่อ สวยครับสวย สวยงามมาก นี่นะครับ ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้นแหละครับ อาจจะจำกันได้นะครับ ถ้าติดตามคลิปของผม ทีแรกที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ เหมือนจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าแมวมาลุยนะครับ เอาไปเอามารอดครับ รอดเฉยเลยนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่สักทีครับ <laughs> ตามมีตามเกิด ตามมีตามเกิดนะครับ เหมือนมะนาวเหมือนกันมะนาวก็สวย กำลังแตกยอดนะครับแตกยอดใหม่ก็มี โอ้ นี่รดน้ำเฉยๆนะครับรดน้ำเฉยๆ ต้นหอมเหมือนกันปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ผมว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่อยู่นะครับสงสารมันนะครับ สงสารมัน สงสารมันนะครับ มันเงาเงางอยงอยไงไม่รู้นะครับ เงางอยงอยไงไม่รู้ครับ กระเทียมต้องรอให้เขาเกิดให้หมดก่อนนะครับรอให้เขาเกิดให้หมดก่อน เพราะว่า ต้นสมบูรณ์ก็มีไอ้ต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็กำลังจะ งอกก็มีครับ ต้นไหนที่เขาสมบูรณ์เขาก็เกิดก่อน นี่ รวมข้างบ้านเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าบ้านนี่มีอีกเยอะนะครับ ผัก ว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆท่านครับผม